พี่มีตังค์ได้อยู่ไหม ความจริงมัน
Go
ความจริงมันมีรหัสโกงอยู่นะ
ดึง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 
ก็คือแอปอะไรอ่ะ
ดึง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 
มาบอกมาเลย
ดึง
บอกมาเลยพี่มีตังค์
ดึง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 
บอกมาเลยพี่มีตังค์
ดึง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 
บอกไอ้ชื่อแอปอะ บอกชื่อแอป
ดึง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 
ชื่อว่า
ถึงดึงดึง ถึงมีดึง
ฮะ
ไล่กระต่ายในเกม ไล่กระต่ายในเกม ไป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 อย่าให้อาหารแป๊บนึง
ไอเกมหน้ายิ้มอ่ะ
ไปตามมานี่หมูอยากกินแครอทโอ้ย
บ้านควาย
โอ้
บ้านควาย
ขอใช้เวลาวาดเพราะฉะนั้นดำรับสองนะครับ โอเค บาย